สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องลำนำล่องนภาในตอนที่สิบถึงตอนที่สิบสองนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ศิษย์น้องอวีจือไปหลี่จี้หนีไปได้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่หมิงจูท่านพอจะใช้แสงเทียนหมื่นหลีได้อีกสักครั้งไหม เมื่อคู่นี้ข้าใช้พลังปราณแทบหมดไปกับการทลายค่ายกลหากจะใช้ได้อีกครั้งอย่างน้อยก็ต้องรออีกราวๆสามสิบหกชั่วยาม สามสิบหกชั่วยามเท่ากับเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ หากต้องรอถึงอีกสามสิบหกชั่วยามต่อให้ใช้แสงเทียนหมื่นลี้อีกครั้งก็เกรงว่าคงจะหามันไม่พบแล้วละ มันถูกอาจารย์อาทำร้ายจนขอบเขตถดถอยอย่างมากก็คงอยู่ขอบเขตกันลมปราณเท่านั้นไม่มีทางที่มันจะหนีไปได้ไกลกว่าหมื่นลี้แน่ เหตุใดศิษย์น้องถึงได้ยึดติดกับมันถึงเพียงนี้เจ้าหมอนี่มันไหลลื่นยิ่งกว่าปลาไหลซะอีกเหตุใดเราไม่กลับไปขอให้ท่านอาจารย์เปลี่ยนเป็นภารกิจที่ง่ายกว่านี้สักหน่อยล่ะ ผู้ฝึกยุทธข้างล่างภูเขานี้ฝึกฝนจนสามารถบ่มเพาะปราณกระบี่ออกมาได้ น่าเสียดายหากเขามีรากวิญญาณแล้วก็บางทีคงจะเริ่มฝึกตนจนบรรลุเป็นเซียนกระบี่ไปแล้วก็ได้แต่ยามนี้กระทั่งการเกิดใหม่ก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วศิษย์น้องเจ้าจะเอาเช่นไรต่อ เราเกือบจะจับมันได้ถึงสามครั้ง แล้ว เช่นนั้นแล้วหากไม่ได้ฟันมันให้เป็นชิ้นๆแล้วก็ใจข้าคงไม่มีวันสงบ แต่ภารกิจที่เรารับมาเป็นการจับเป็นไม่ใช่เหรอ นักพจน์น้อยสวีเฉิน ไม่ได้พบกันเสียนานสบายดีหรือไม่ ท่านท่านอาจารย์ ในที่สุดท่านก็ออกจากการปิดด่านบำเพ็ญตนสักที หืม นางมีรากวิญญาณธรรมดาแต่กระดูกและเส้นเอ็นกลับแข็งแกร่งยิ่งนัก เจ็บหรือไม่ นั่นคือปราณวิญญาณหากเจ้าไม่รีบชักนำพลังนี้เข้าสู่จุดทันเทียนมันจะระเบิดร่างกายของเจ้าจากภายในจนตายแน่นอน ข้า จะต้องฆ่า หืม ข้า ข้าจะฆ่าเจ้า โอ้แล้วข้าจะตั้งตารอนะ ศิษย์เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านอาจารย์ ไม่กล้าบูมบามทะลวงด่าน เพียงฝึกฝนด้วยการหายใจและหล่อหลอมจิตวิญญาณอย่างมั่นคงเท่านั้น กระทั่งลมปราณในตันเทียมโหมทะลักและทะลวงเข้าสู่ขอบเขตการลมปราณขั้นที่เจ็ดโดยธรรมชาติ เพียงแต่ไม่ทราบว่าเหตุใดในยามที่ศิษย์เข้าสู่สมาธิภายในห้วงจิตวิญญาณมักจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวอยู่บ่อยครั้ง ศิษย์ได้ค้นหาสาเหตุจากตำราทุกเล่มแล้ว แต่ก็ หืม เกิดอะไรขึ้นกันนะ กระแสลมปราณปั่นป่วนที่คุ้นเคยนี่มันอาจารย์อาน้อยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าปรากฏการณ์ประหลาดนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะยามที่เชื่อมโยงกับพิภพและสวรรค์ขณะเริ่มก้าวเข้าสู่มรรคาของการฝึกตนครั้งแรกเท่านั้นไม่ใช่หรอกเหรอ หรือว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งแล้ว คราวนี้มีอาจารย์ปู่อยู่ด้วยคงจะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอกกะมั้ง ท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้นกับข้าอย่างนั้นเหรอ สวีเฉินใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเจ้า โอ้ลมปราณธาตุไม้ของอาจารย์ปู่ ช่างบริสุทธิ์และสงบร่มเย็นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเสียจริงๆ ปราณวิญญาณห้าธาตุที่ปั่นป่วนเมื่อคู่นี้สงบลงแล้ว นั่นเจ้ากำลังทำอะไรนะ รีบใช้โอกาสนี้กำหนดลมหายใจและบ่มเพาะลมปราณเสียสิ ข้าทราบแล้ว ท่านอาจารย์ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ มหามัคคาห้าสิบสวรรค์กับเผยเพียงแค่สี่สิบเก้าส่วนหนึ่งที่หายไปนี้ เฮ้อ สวีเฉิน สิ่งที่เจ้าเห็นภายในห้วงแห่งจิตวิญญาณนั้น คือน้องสาวของเจ้า มนุษย์ที่กำเนิดมามีรากวิญญาณก็นับว่าหายากแล้ว คู่แฝดที่ต่างก็มีรากวิญญาณกันทั้งคู่ อีกทั้งห้วงแห่งจิตวิญญาณยังเชื่อมโยงถึงกันได้อีก ก็ยิ่งหายากจนแทบเป็นไปไม่ได้ หากเมื่อคู่ไม่ใช่เพราะว่านางเพิ่งก้าวเข้าสู่เส้นทางการฝึกตน ทำการเชื่อมต่อกับสวรรค์และพิภพจนทำให้เกิดการขานรับกับเจ้า อาจารย์เองก็คงไม่อาจรู้ได้เลย ว่าเจ้ามีพี่น้องฝาแฝดที่ห้วงจิตวิญญาณเชื่อมกันอยู่ ภาพที่เจ้าเห็นในห้วงจิตวิญญาณก่อนหน้านี้ คงจะเป็นเศษเสี้ยวจิตสำนึกของนางสินะ น่าเสียดายนัก หากอาจารย์พาพวกเจ้าทั้งคู่กลับมาพร้อมกันได้ละก็ นางคือ น้องสาวของข้า ไม่น่าเชื่อเจ้าดูดซับพลังปราณเข้าสู่ร่างกายได้จริงๆ จงทำตามเคล็ดวิชาที่อยู่ในตำราม้วนนี้ ฝึกกำหนดลมหายใจและโคจรปราณในร่างกายซะ แม้ว่ารากวิญญาณของเจ้าจะไม่ใช่ระดับที่ดีที่สุด แต่ความขยันก็ชดเชยความอ่อนด้อยของตนเองได้ เจ้าเพียงต้องทุ่มเทชีวิตและจิตวิญญาณให้มากเป็นเท่าตัวก็พอ หากคิดจะสังหารอาจารย์ ถ้าอาถิงไม่ทุ่มเทฝึกฝนให้มากกว่านี้คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ สวีเฉิน เจ้าไม่ต้องการให้อาจารย์ปิดผนึกประตูนี้จริงๆหรอ ห้วงแห่งจิตวิญญาณคือส่วนที่ลึกลับและเปราะบางมากที่สุดในชีวิตของผู้ฝึกตน แต่ตอนนี้ในห้วงแห่งจิตวิญญาณของพวกเจ้ากลับมีประตูที่เชื่อมโยงถึงกันและกันเปิดอยู่ ต่อให้พวกเจ้าห่างกันเป็นหมื่นลี้ กระทั่งต่อให้พวกเจ้าอยู่ภายใต้ค่ายกลป้องกันของเพิงไหล ก็ยากจะกล่าวได้ว่านี่คือคำอวยพรจากสวรรค์หรือคำสาปกันแน่ ท่านอาจารย์ ข้าขอสาบานต่อมหามัคคาของข้า ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ข้าจะไม่นำปัญหามาสู่เพิงไหลเป็นอันขาด ศิษย์จะแบกรับผลที่ตามมาทั้งหมดเพียงลำพัง หนึ่งปีต่อมาเมืองหลัวเฉิง หลิวเอ๋อนำอาหารไปส่งให้แขกชั้นบนหน่อยสิ เจ้าค่ะ คุณชายไปลีอาการเป็นเช่นไรบ้างเจ้าคะ ดีขึ้นแล้วละ วันนี้จึงออกมารับแสงแดดสักเล็กน้อย ท่านจะกินอาหารที่บนห้อง หรือจะลงไปกินที่ชั้นล่างดีเจ้าคะ อีกสักน้อยข้าและอาถิงจะลงไปที่ชั้นล่างก็กินที่นั่นก็แล้วกัน ร่างกายของคุณชายยังไม่สู้ดี แต่ต้องเดินทางไกลพร้อมกับลูกศิษย์เช่นนี้ช่างลำบากนัก ทำอย่างไรได้ล่ะ นางไม่มีครอบครัวอยู่แล้ว ท่านช่างมีจิตใจที่งดงามเหลือเกิน เอ๊ะ ในที่สุดเจ้าก็เบิกประตูได้เสียที ฮะ จิต จิตมารเหรอ เหลวไหล ข้าคือพี่ชายฝาแฝดของเจ้า ศิษย์พี่ซางอูเจอ ท่านจะกลับไปปิดด่านฝึกต่อแล้วอย่างนั้นเหรอ เมื่อน้ำเต็มย่อมล้นออก ด้วยตบะของข้าในยามนี้ หากไม่ได้ค่ายกลใหญ่ของเพิงไหลช่วยอำพรางสวรรค์ให้ ป่านนี้ฟ้าดินคงส่งทันสวรรค์ลงมาแล้ว เช่นนั้นจึงมีเพียงการปิดด่านเท่านั้นที่อาจจะชะลอมันได้ นอกจากนี้ก็ผ่านมาเกือบห้าร้อยปีแล้วนับจากมหัตถภัยฟ้าดินครั้งก่อน เราไม่อาจรู้ได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อใด และมันจะนำพาสิ่งใดมา ถึงเวลาที่เราจะให้ศิษย์ของภูเขาทั้งสามลูกของเพิงไหลของพวกเรา ลงไปฝึกฝนหาประสบการณ์แล้ว ข้ารู้ว่าพวกเจ้าไม่ต้องการเห็นพวกเขาไปเสี่ยงอันตราย แต่เพิงไหลของพวกเรามีคนอยู่น้อยนิดมาโดยตลอด หากพวกเราไม่ฝึกฝนศิษย์เหล่านี้ให้ดีก่อนที่มหัตถภัยจะมาถึง ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนแก่อย่างพวกเราแล้วก็ เราคงไม่เหลืออะไรทิ้งไว้เลย แม้แต่เมล็ดพันธุ์แห่งการสืบทอดก็ตาม นี่เป็นจิตมารชนิดไหนกันแน่เนี่ย ยังมาพูดอีกว่าเป็นพี่ชายฝาแฝดของข้า หากเป็นฝาแฝดจริง เหตุใดข้าถึงไม่ได้เป็นพี่กันเล่า ก็เพราะเจ้าเพิ่งจะก้าวเข้าสู่มรรคาของการฝึกตนเท่านั้น ขณะที่ข้าอยู่ขอบเขตกันลมปราณขั้นที่แปดแล้ว อีกอย่าง ข้าสูงกว่าเจ้า หยุดทำให้เสียเวลาได้แล้ว เจ้าไม่มีเวลามากถึงเพียงนั้น หรือว่าเจ้าไม่อยากจะช่วยท่านปู่ของเจ้าแล้วหรือยังไง ยังสามารถช่วยท่านปู่ได้อย่างนั้นเหรอ แม้ว่าจะไม่อาจฟื้นคืนร่างกายกลับมาได้อีกแล้ว แต่หากชิงจิตวิญญาณกลับมาได้ก่อนที่จะถูกดูดซับเข้าไป บางทีอาจจะสามารถช่วยให้เขากลับคืนสู่วัฏสงสารได้อีกครั้ง แน่นอนว่าข้ารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย ข้าไม่อาจไปตามหาเจ้าได้จนกว่าอายุสิบสอง และกว่าจะถึงตอนนั้นคงจะสายเกินแก้แล้ว แต่เจ้ามีข้อได้เปรียบสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง คือผู้ฝึกตนวิถีมารคนนั้นไม่รู้ถึงตัวตนของข้า หากข้าสังหารไปหลีจี้และช่วยท่านปู่ได้ ข้าจะ จะให้ข้าเรียกเจ้ายังไงก็ได้ตามที่เจ้าต้องการเลย ข้าสาบาน เจ้าได้กลายเป็นผู้ฝึกตนแล้ว คราวหน้าอย่าสาบานอะไรง่ายๆเช่นนี้อีก